หนึ่งวันผ่านไปครับหลังเกมพ่ายแพ้ไอปืนใหญ่อาร์เซนอลครับนักเตะแมนยูไนเต็ดเดินทางถึงสถานีรถไฟสต็อกพอร์ตนักข่าวไปถ่ายรูปมาได้ครับก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านหน้าบ่อปูนไม่รับเลยครับแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นเอริก TEN HAG แล้วก็ลูกทีมนะครับเพราะว่าแรงกดดันมันถาโถมจริงๆครับผ่านมาสี่เกมในลีกพ่ายแพ้ไปแล้วถึงสองแมตช์ เสียงแบบเสียดสีเยอะมากนะครับผมแมนยูจะเป็นแชมป์ได้ยังไงเล่นยังวิธีมันต่างจากแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลแม้กระทั่งลิเวอร์พูลชัดเจนจริงๆระดับเดียวกับเชลซีนั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งคุยกันนะครับว่าเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรก่อนจะกลับไปเล่นบอลลีกเพราะว่า FIFA Week มันแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับพร้อมกันนั้นครับเรื่องราวนอกสนาม TEN HAG รู้เรื่องแล้วนะครับหลังจากจารอนซานโชไปตอบโต้แบบนั้นออกโซเชียลมีเดีย มีบางคนบอกว่าสภาพโรนัลโดยังไม่เหลือเลยและเองจะเหลืออะไรนะครับพร้อมกันนั้นครับเดอะหมุนอันโทเนียนี่เรื่องใหญ่เลยตลอดหนึ่งวันที่ผ่านมาครับโดน drop ออกจากทีมชาติบราซิลให้กาเบรียลเชซุสไปติดแทนทั้งที่เพิ่งหายเจ็บ และตัวเองโดนตำรวจสอบสวนเรื่องเคยทำร้ายแฟนเก่าหรือไม่นะครับเป็นข้อกล่าวหานะครับติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับปวดหัวจริงๆนะฮะแต่ว่าเราไปเริ่มต้นกันที่เมสันกรีนวูดครับวันนี้ข่าวแมนยูเยอะมากกรีนวูดหลังจากเปิดตัวกับเคตาเฟ่วันนี้อัดคลิป say hello ถึงแฟนบอลในสเปนยังพูดภาษาสเปนไม่เป็นก็พูดเป็นภาษาอังกฤษให้ I'm Mason นะครับเคตาเฟ่แฟน ทีนี้ฮะได้หมายเลขสิบสองไม่ได้ใส่เบอร์สิบเอ็ดแล้วนะครับเบอร์สิบเอ็ดเป็นของลาสฮอยลุนสะดุ้งเหมือนกันนะครับทีเนี้ยคนก็เลยค่อนข้างสงสัยว่าแมนยูใช้วิธีการปล่อยยืมตัวทั้งที่ตอนแรกมีข่าวว่าจะ เอาตัวเขาออกไปจากสโมสรแล้วและเป็นสัญญายืมตัวแค่หกเดือนนะครับมันมีกระแสว่าถ้าหากเล่นดีเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่ากลับมาได้มกราคมทุกเมื่อนะอันนี้สื่อมวลชนคาดการณ์กันอยู่นะทีนี้ปีศาจแดงทำได้ดีเรื่องหนึ่งครับอันนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมคือแมนยูก็บอกว่าเขามีหน้าที่ที่จะส่งต่อกรีนวูดให้ไปมีอาชีพใหม่เพราะว่าพนักงานของเราคนนี้ครอบครัวเขาได้รับผลกระทบลูกที่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวไม่มีเงินเลี้ยงดูไงก็ติดต่อทีมให้อะเคดาเฟ่เอานะฟุตบอลเห็นด้วยไปสเปนก็หาบ้านเช่าไว้ด้วยครับโอ้โหแต่อย่าเรียกว่าบ้านเลยฮะอันนี้คือแมนชั่นครับย้ำอีกทีว่าแมนชั่นคือคฤหาสน์คฤหาสน์อันเนี้ยห่างจากสนามซ้อมของเคตาเฟ่ยี่สิบไมล์เท่านั้นก็ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีนะครับเป็นย่านที่หรูด้วยเพราะอย่างที่ผมเคยเล่าว่าเคตาเฟ่อยู่ในเมืองหลวงมาดริดของสเปนมีสี่ทีมนะครับทั้งในลาลิก้าก็มีเรอัลแอตเลติโกราโยบาเยกาโนครับแล้วก็เคตาเฟ่บ้านโคตรสวยแล้วแมนยูจ่ายค่าเช่าไว้ด้วยค่าเช่าเดือนละ แปดพัน ปอนด์ประมาณ สามแสนเจ็ด หมื่น ค่าเช่าบ้านเดือนละ สามแสนเจ็ดหมื่น ไอ้บ้านโคตรแพงเลยแต่เดือนนะครับไม่ใช่ week นะฮะเดือนละ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับทีนี้กรีนวูดก็ไปเคดาเฟ่เช่นเดียวกับทางฝั่งของเอริกบายี่ครับก็ออกจากแมนยูแต่ว่าแมนยูไม่ได้ตังค์เลยนะครับเป็น free transfer เลยครับคนนี้มูรินโญ่ซื้อมาสามสิบนะครับไปอยู่กับเบซิกตัสครับตุรกีก็สะสมนักเตะในพรีเมียร์ลีกไปเยอะ นะครับคนคนนี้ครั้งหนึ่งเคย เก่งระดับแบบผมชอบแบบ speed ของเขาอ่ะผมนึกว่าเขาเป็นยาฟสตัมเลยนะแต่ว่าอาการบาดเจ็บไม่สามารถที่จะเอาชนะได้สำหรับไบยี่นะครับปล่อยไปให้มาร์เซยยืมตัวแป๊บนึงกลับมาก็ไม่ work ก็เจ็บอีกนะครับก็เลยต้องไม่มีค่าตัวเลยครับให้เบซิกตัส ไปฟรีๆเลยนะครับเซ็นสัญญาขาดเลยนะครับอีกสองคนที่ไปลีกตุรกีเช่นเดียวกันครับคือตอนนี้ กลายเป็นว่าเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์มีข่าวน้อยกว่าตุรกีนะคืออันดับหนึ่งแน่นอนครับซาอุดิอาระเบียนะครับสองกลายเป็นตุรกีลีกนะครับเพราะว่าสองนักเตะสเปอร์ครับดาวิซอนซานเชสและตองกีเอนดอมเบเล่ครับโดยเฉพาะรายหลังเนี่ยเคยซื้อจากลียงห้าสิบห้าล้านปอนด์จะได้เอนดอมเบเล่นี่คือค่าตัวแพงมากนะครับสองคนที่ไปอยู่กับกาลาตาสลายครับเป็นสัญญายืมตัวดาวิซอนซานเชสเคยมา ในราคาค่าตัวถึงสี่สิบสองล้านปอนด์นะครับกาลาตาสลายยืมตัวไปสองคนก็ไปเล่นร่วมกับไอ้มาโรอิคาดี้ไงแล้วก็มีตัวดีๆหลายคนเลยนะวินฟีซา และประเด็นคือจับตามองกาลาตาสลายเจอแมนยู แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ในกลุ่มเดียวกับบาเยิร์น ยูไนเต็ดแล้วก็โคเปนเฮเกนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอครับสองนักเตะแต่ตอนนี้สเปอร์เขาบอกสบายๆครับเกมรุกเขากำลังดีนะครับทั้งโซนเฮงมินแล้วก็เจมส์แมดิสันนะครับไปปิดท้ายวันนี้กันด้วยเซโกรามอสครับรามอสเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมย้ายไปซาอุดิอาระเบียจะไปลีกอื่นแต่ว่าสุดท้ายล่มนะครับวันนี้เขาได้ทีมใหม่แล้วก็คือทีมเก่า เซบีย่าครับ หลายคนอาจจะลืมไปว่าเขาเป็นตำนานของเรอัลมาดริดนะครับแต่จริงๆแล้วเขาเป็นเด็กปั้นของเซบีย่านะครับถ้าจำมาได้เขาเล่นแบ็คขวาครับวันนี้กลับไปที่เซบีย่าขนาดคิเลียนเอ็มบัปเป้ยังโพสต์ข้อความบอก The King is back นะครับเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ได้เบอร์สี่ตอนนี้ในวัยสามสิบเจ็ดปีไปร่วมเล่นกับอีวานลาคิติชก็ดีใจครับเป็นนักเตะขวัญใจผมคนหนึ่งนะครับจอมโหดเซโครามอสกับคืนถิ่นรามอนซานเชสปิสโคนของเซบีย่านะครับนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับช่วงหน้าครับวันนี้กินยาพาราแล้วเดี๋ยวมาคุยกันหาเครื่องดื่มจิบแล้วกันผมจะเริ่มต้นจากเรื่องในสนามก่อนแล้วกันนะครับแมนยูไนเต็ดจะต้องแก้อย่างไรนะฮะหลังจากพ่ายแพ้อาร์เซนอลนะครับวันนี้มีคำชมราสมุสฮอยลุนด้วยนะครับท่าทางดูดีใช่ไหมอย่างที่เมื่อวานวันนี้สื่อมวลชนวิเคราะห์กันมาพร้อมกันนั้นครับไอ้สองเรื่องนอกสนามทั้งซานโชและอันโทนี่เราจะหาคำตอบได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับรับหน้าที่เป็นบุรุษไปรษณีย์นิดหนึ่งครับเพราะว่ากล่องใบนี้ เพิ่งจะเดินทางมาถึงประเทศไทยจากอังกฤษเมื่อกี้นี้เลยครับผมยกเข้ามาให้กับคุณผู้ชมเห็นเลยนะครับล็อตที่สองเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆไฟล้นก้นเลยก็คือผ้าเช็ดตัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล็อตใหม่ครับคนสั่งเยอะมากผมก็เลยกดไปอีกเพิ่งจะมาถึงหน้าออฟฟิศเมื่อกี้นี้เลยนะครับมีอีกยี่สิบผืนสุดท้ายแต่ทีนี้มีคน pre-order แล้วแปดต้องให้ เอ่อเครดิตเขาก่อนนะครับแปดท่านนี้ก็คือซื้อได้เพิ่ม สิบสอง คน เพราะฉะนั้นใครที่จองเอาไว้และยังไม่ได้จ่ายตังค์หรือว่าซื้อไม่ทันรอบที่แล้วจัดได้เลยอีก สิบสอง ผืนนะครับคิดราคาเท่าเดิมครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ทีนี้ผมเคยจัดโปรโมชั่นไปรอบหนึ่งใช่ไหม to be fair นะครับ ก่อนหน้านี้เคยบอกถ้าซื้อกระเป๋าบวกกับไอ้ผ้าเช็ดตัวเราจะให้ส่งฟรีทีนี้ผมไปดูในกล่องมากระเป๋ามันเหลือแค่ สาม ใบเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้น ถ้ารวมเอ่อไอ้ใบโชว์นี่ก็จะเป็น สี่ ใบนะ เพราะฉะนั้นจะมี สี่ คนที่สามารถใช้โปรโมชั่นนี้อยู่ ก็คือซื้อผ้าเช็ดตัวหนึ่งบวกกระเป๋าหนึ่งจะได้รับสิทธิ์ส่งฟรีทันทีนะครับ กระเป๋า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนผ้าเช็ดตัว หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ซื้อ สอง ส่งฟรีทันที ส่วนซื้อ หนึ่ง อย่าง หนึ่ง ชิ้น เสียค่าส่ง แปดสิบ นะฮะ แต่ว่าก็จะมีคนได้แค่ สี่ อัน เพราะฉะนั้นต้องรีบหน่อยนะฮะ จัดเข้ามาได้เลยที่ไลน์นี้ฮะ ส่วนอย่างที่ สาม ครับก็คือเสื้อ Travel Manchester United ที่นักเตะปีศาจแดงใส่ขึ้นเครื่องบิน น้องไปเช็คมาแล้วปรากฏว่าเหลืออีกน้อยนิดนะครับ ไซส์ S กับ เอ็กซ์ แอล เหลืออย่างละตัวเดียวครับ เอส หนึ่ง เอ็กซ์ แอล หนึ่ง เหลืออย่างละตัวนะฮะ ส่วน M กับ L ยังพอมีครับ น่าจะประมาณ ห้า ตัว ใครอยากได้นะครับ ลดจาก สองพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวที่ลิซันโด คาเซเมโร บรูโน่ เฟรนเดสใส่ ตัวนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ เพราะมันเป็นของใหม่ น่าจะขายแค่ pre-season เนี่ยแหละครับ แล้วหมดแล้วนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ย้ำอีกทีครับ S กับ เอ็กซ์ แอล เหลือตัวเดียวอย่างละตัวนะครับ และ M กับ L เหลืออย่างละ ห้า ตัว เพราะฉะนั้นวันนี้จัดไปเลยกล่องนี้ มีอีก ยี่สิบ ผืน แต่ถ้า แปด คนที่จองก่อนหน้า หมายถึงผ้าเช็ดตัวนะ และยังไม่จ่ายตังค์ทีมงาน ให้คนอื่นไปก่อนได้เลยนะครับ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดของค่ำคืนนี้นะครับ ดูเหมือนว่ากระแสจะตีกลับซะแล้วครับ เพราะว่าตอนแรกหลังจากที่พ่ายแพ้อาร์เซนอลไปนะครับ แน่นอนว่าคนที่ต้องรับผิดชอบเต็มๆก็คือเอริก TEN HAG ตัวของผู้จัดการทีม แต่ว่ามันก็จะมีคนที่ตามด่านักฟุตบอลกันเต็มไปหมดครับ ยกตัวอย่างอย่างอันโทนี่โอ้ลงมาทำไม มาคัสแรชฟอร์ดเห็นแก่ตัวเหลือเกิน แม็กไกว มาเป็นสำรองแล้วทำให้ทีมเราแพ้ การขายแม็กไกวไม่ได้ เป็นความล้มเหลวและหายนะของปีศาจแดง ผู้เล่นเนี่ยมันก็เหมือนกับอยู่ในที่แจ้งนะครับ แต่มาวันนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า กระแสมันเริ่มตีกลับไปหลายส่วนเลยนะครับ ผมเริ่มต้นจากความผิดพลาดของปีศาจแดงก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้เอียนเลดี้แมนครับ ซึ่งเป็นคอลัมนิสต์ของ Daily Mail นานๆพูดทีคนนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นคนที่วิเคราะห์ได้ดีทีเดียว เขามองว่าแมนยูมีปัญหาการขึ้นเกมจากแดนหลังครับ แม้ว่าปีศาจแดงจะโอ้โห represent เราได้ผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าเก่งที่สุดคนหนึ่งของโลกมาแล้วอย่างอังเดรโอนาน่าเทรดหัวเฉดหัวเอ่อ ดับเบิลยู ที เค อาร์ ออกไปนะครับเอลิดี้แมนบอกว่าเห็นด้วยครับโอนาน่าใช้เท้าเก่งจริงๆ แต่ผมเห็นปัญหาก็คืออันนี้เลดี้แมนพูดนะ ผมเห็นปัญหาคือโกคุณน่ะใช้เท้าเก่งกว่านักเตะ outfield บางคนอีกนะครับ outfield คือ นักฟุตบอลที่ไม่ใช่ผู้รักษาประตูครับ outfield นักตำแหน่งอื่นเลยที่ไม่ใช่โกนะครับเขาระบุชื่อเลยนะครับเขาบอกมันมีอยู่ลูกหนึ่งโอนาน่าได้บอลแล้วยึกยึกยักยักหลอกกองหน้าของอาร์เซนอลอยู่แล้วแทงช่องให้ลินเดเลิฟลินเดเลิฟทำท่าไม่มั่นใจแล้วส่งบอลคืนกลับมาให้กับโอนาน่าทันทีประดุจดังในหัวพูดออกมาว่าส่งมาให้กูทำไมกูไม่พร้อมกูไม่พร้อมจะขึ้นเกมนะครับเอลิดี้แมนบอกว่าถ้าหากแมนยูไนเต็ดไม่มีกองหลังที่จ่ายบอลดีระดับ ลิซาโดมาร์ติเนสหรือดีกว่านี้ ยากมากที่จะบิวเกมได้เราก็จะเห็นอันนี้ผมว่าคนก็จะเห็นตรงกันก็คือปีศาจแดงพยายามจะเซตใช่ไหมบิวอัพบิวอัพจ่ายบอลมาคืนไป ERIKSEN ให้อ่ะยั่วอาร์เซนอลให้มันขึ้นมาเพื่อเราจะ anti pressing anti pressing คือโดนบีบ สามสี่ ตัวแล้วแกะแกะแกะหลุดมาได้เอากองกลางวิ่งสวนกลับอย่างเงี้ยทำไม่ได้ อันนี้ก็จริงนะเพราะว่าพอมันต่อบอลไปปุ๊บไปปุ๊บเพื่อนเริ่มไม่มั่นใจเอาออกปีกคืนหลังกลับมาไอโอนาน่าก็ต้องตักให้ ให้แรชฟอร์ดขึ้นโหม่งซึ่งมาซิยาลกับแรชฟอร์ดถ้าขึ้นโหม่ง ชนะไม่ได้จบเลยเพราะผมเคยพูดไปแล้วว่าแมนยูเป็นทีมเล่นบอลสองไม่เก่ง second ball ที่แบบโยนไปขึ้นโหม่งเอาแล้วเก็บบอลพักอกกลับมาจังหวะสองคงเนี่ยลิเวอร์พูลเก่ง นะครับเชลซีเก่งสเปอร์เก่งแมนยูไนเต็ดเล่นบอลสองไม่เก่งนะครับแล้วพอเราแย่งโหม่งไม่ได้อะกองหน้าเราใครแย่งโหม่ง เก่งมากครับ ถ้าให้ผมนึกย้อนกลับไปคนที่แย่งโหม่งเก่งในแดนหน้าที่แบบโยนมาปุ๊บโอ้โหแม่งโหม่งชงให้คนนู้นคนนี้ได้เนี่ยไม่ใช่เวกฮอร์สแน่นอนนะครับคนคนนั้นน่าจะเป็นลูกากูนะ แล้วก็ซาลาตันอิบราฮิโมวิชยุคนี้หมดสิทธิ์เลยมาซิยาวก็ขึ้นสู้เขาไม่ได้ก็เดี๋ยวต้องรอฮอยลุนนะครับทีนี้ฮะเลดี้แมนก็บอกว่าปัญหาของยูไนเต็ดมันเยอะนะอ่าวารานแม้ว่าจะเก่งเอาจริงๆวารานใช้เท้าดีไหมก็ไม่ดีถามว่าโอนาน่ามองหน้าเนี่ยจะให้กับราฟาเอลวาราน ก็ต้องให้กับลิซาโดมาร์ติเนสก่อน แฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นคนที่ใช้เท้าดีแต่คุณให้เขาลงได้ไหมล่ะนี่คือ เอ่อ problem หลักๆของปีศาจแดงเช่นเดียวกับแบ็ค คือคนที่เซตบอลเก่งๆเนี่ยอย่างอินเตอร์มิลานเนี่ยมันมีเดนเซลดูมฟี่ไงแบ็คแบ็คขวาของฮอลแลนด์ที่แบบโอ้โหขึ้นเกมดีซึ่งมองกลับไปวานบิซาก้าไอ้นี่เป็นจอมเสียบเสียบอย่างเดียวแต่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยขึ้นเกมกล้าๆกลัวๆจึกๆยักๆแล้วก็คือหลังอันนี้ก็ถือเป็นปัญหาที่มันชัดเจนมากๆนะครับอ่ะอันนี้คือทางฝั่งของ Daily Mail นะครับอีกหนึ่งปัญหาครับนำโดย Manchester Evening News ชี้ให้เห็นเลยครับว่า แพ้ในนัดนี้คือ ERIKSEN ครับอีกแล้วนะฮะทั้งที่จริงๆเขา assist นะครับเขามองคอลัมนิสต์ของ Manchester Evening News มองว่า ERIKSEN โดนปิดสวิตช์สวเลย เล่นไม่ได้เลยตอนที่เจอกับเดแคลนไรซ์มีแค่ลูกเดียวคือไอ้จังหวะ ไคฮาแวร์ตจับบอลลั่นแล้วแกแทงให้แรชฟอร์ดเขาเป็นช็อตเก่งของเขาในการ through ball แต่หลังจากนั้นคือได้แต่วิ่งยองๆรอบอล tackle ก็ไม่ได้ตามก็ไม่ทัน แล้วเขามักจะมีปัญหาเวลาเจอกับมิดฟิลด์ที่ตัวใหญ่กว่าเขาอันนี้คือทางฝั่งของวงในปีศาจแดงมองนะครับว่าทุกครั้งที่ ERIKSEN เจอกับกองกลางที่ตัวใหญ่ของเขาเนี่ยเขาเบียดสู้ไม่ได้เขา เขาไม่สู้ไม่เพียงเท่านั้นครับไม่ใช่แค่สรีระอย่างเดียวเขามักแพ้มิดฟิลด์ที่ขยันอีกด้วย เขาเลยบอกว่าณตอนนี้ฤดูกาลนี้ฟันธงได้เลยพอผ่านมาสี่แมตช์ ERIKSEN เหมาะแค่ เล่นในบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วเจอกับทีมเล็กเท่านั้น พื้นที่แคบๆเจาะไม่เข้าการวางบอลยาวการสวิตช์บอลการเล่นลูกนิ่งการแทงทะลุ น่าจะทำได้ดีกับทีมเล็กแต่ถ้าหากเจอทีมใหญ่เป็นบิ๊กเกม ERIKSEN ไม่เหมาะแล้วเขาฟันธงเลยว่าฤดูกาลนี้ผ่านมาสามเกม ไอ้สามเทพคาเซเมโร่บรูโน่และ ERIKSEN ไม่ได้แล้ว อันนี้คือทางฝั่งของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งฟันธงมานะครับว่าเขามีปัญหาจริงๆ ทีนี้ เป้าหลักๆคือถ้าหากเป็นเกมใหญ่ ทุกคนมองตรงกันว่าอัมราบัตกับเมสันเมาส์น่าจะมีบทบาทที่ดี มันก็เหมือนกันกันแหละครับผมก็พูดตั้งแต่แรกแล้วว่านัดเจออาร์เซนอลแบบนี้เราต้องเสียดายเมาส์นะพวกคุณไปด่าว่าโอ้เมสันเมาส์คือของปลอมผมว่าเขาเซ็งนะเพราะว่าเขายังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วเขาเจ็บนะครับอย่างนัดเนี้ยถ้าหากมันมีเมาส์มาคอยช่วยวิ่งไล่บอลแล้วเขารู้ทางเดแคนไรท์อ่ะเราน่าจะสบายแต่มันพูดไปทำไมล่ะเมื่อเขาเจ็บถูกไหมอ่ะโอเคอนาคตเขาก็เลยมองกันว่าแน่นอนคาเซมิโร่กับบรูโน่เนี่ยมันเป็นตัวหลักที่มันถอนไม่ได้อยู่แล้วนอกเหนือจากเหนื่อยล้าแล้วก็เจ็บถูกไหมครับแต่ นัดต่อๆไปเนี่ยถ้าเจอทีมใหญ่อัมราบัตกับทางฝั่งของเมสันเมาส์น่าจะเป็นตัวหลักและถ้าเจอทีมเล็กเจาะไม่เข้าต้องเป็น ERIKSEN น่าจะต้องมาเป็นแผนนี้นะครับ ทีนี้ครับเอ่อจุดที่เป็นเรื่องดียังคงพูดถึงรัสฮอยลุนวงในบอกว่าเขาซ้อมดีมากและนักฟุตบอลด้วยกันเองชอบไอเด็กคนนี้คือมันมี passion มันบ้าดีแล้วมันบ้าฟิตเนสมันเข้าเล่นเอ่อจิมตลอดเวลาคุณผู้ชมเห็นไหมครับตอนที่อองโตนี่มาซิยาโดนถอดออกครับปกติมาซิยามันเป็นคนหน้าบึ้งไหวนะมันเป็นคนไม่ยิ้มเสือยิ้มยากอยู่แล้ว ไอ้จังหวะที่มันเดินไปตีมือกับฮอยลุนได้เห็นเห็นอยู่นะว่าเหมือนส่งต่อให้น้องแสดงว่าไอเด็กคนนี้ต้องมีของแล้วก็ไอ้จังหวะที่ไอ้เอ่อคาเซเมโร่กระชากหัวดีมากไอ้น้องสุดยอดเลยที่เบียดสู้อ่ะคือแบบกระตุ้นกระตุ้นให้ตัวของเขาไม่เพียงเท่านั้นฮะวันนี้การนาโชยังมาแสดงออกให้เห็นเลยว่าฮอยลุนเป็นที่รัก เป็นขวัญใจของนักเตะปีศาจแดงอย่างรวดเร็วนะครับก็คือเขาโพสต์ลงไปว่า เขาต้องการจะสู้ต่อหลังจากพ่ายแพ้เกมแรกเขารู้สึกเป็นฝันมากๆที่ได้ออกสตาร์ทให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสีเสื้อนี้แม้ว่ามันจะเป็นเกมที่ออกสตาร์ทและแพ้นะครับการนาโชมาคอมเมนต์ใน ไอ จี เป็นรูปอีโมจิเบอร์สิบเอ็ด X เบอร์สิบเจ็ด สิบเอ็ด ก็คือฮอยลุน สิบเจ็ด ก็คือตัวการนาโชเองแล้วก็ทำท่า fist bumping ท่านี้เขาเรียก fist bumping นะครับ fist คือกำปั้นครับภาษาอังกฤษ make a fist คือไหนทำกำมือสิ make a fist นะฮะอันท่านี้เขาเรียก fist bumping อ่ะเอามือชนหน่อยเด้อ่าเรียก fist bumping การาโชบอกทำให้ฮอยลุนแสดงว่า ในห้องแต่งตัวยังคงดีอยู่นะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของ แพะในเกมการแข่งขันก็คือ ERIKSEN แล้วก็ลินเดเลิฟนะครับทีนี้ครับเราไปที่ดราม่าที่สองครับจาดอนซานโชกับเอริก TEN HAG ตอนนี้เอริก TEN HAG ยังคงใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวอยู่ สายรายงานว่าตัวเขารู้แล้ว เพราะว่าก็มีคนไปบอก report เขาแหละว่าซานโชพูดแบบนี้ออกโซเชียลมีเดีย TEN HAG ยังไม่ตอบโต้อะไรแล้วขอเคลียร์วงใน ขอเคลียร์ข้างในเองนะครับ แต่ว่าที่ผมจะเล่าก็คือกระแสมันตีกลับครับคุณผู้ชม เมื่อวานผมมั่นใจมากว่าผมไม่เชื่อซานโชครับ แต่วันนี้มันมีมุมมุมหนึ่งที่ผมมองไม่ไม่ถึงนะครับ ก็คือเขามองเขามองโจมตี TEN HAG ในเรื่องที่ออกมาวิจารณ์นักเตะ ผ่านสื่อก่อน ผ่านสื่อก่อนนะครับ คือคนเริ่มประเด็นคือผู้จัดการทีมไม่ใช่นักฟุตบอลนะครับคำพูดคำนี้มาจากคริสตันครับ คริสตันพูดใน Daily Mail บอกว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วเนี่ยผมก็แปลกใจเหมือนกันนะที่ TEN HAG ไปตอบอะไรตรงๆแบบนั้นคือนักข่าวถามอ้าวซานโชไปไหน รู้ทั้งรู้แหละว่าอาจจะไม่ถูกใจ แต่ก็น่าจะมีวิธีเลี่ยงนักข่าวได้ดีกว่านี้หรือเปล่า ดีกว่าตอบตรงๆ หรือว่าหงุดหงิดนะครับ ก็ไปพูดโท่งๆเลยว่า อ๋อหลุดทีมเพราะว่าซ้อมไม่ดีนะครับ เมื่อคุณพูดแบบนั้นกับสื่อไปแล้วนักบอลมันจะอยู่ได้ยังไงอ่ะมันจะ มันจะมีหน้าอยู่ในทีมต่อได้ยังไงในเมื่อคุณประจานเขาออกสื่อแบบนี้นะครับ แล้วเอ่อซัตตันก็ยกตัวอย่างอย่างเคนนี่ดาวกริชซึ่งสมัยก่อนเป็นเกจิเลยเป็น เซอร์เคนนี่ดาวกริชครับเป็นระดับเดียวเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนะครับของลิเวอร์พูลแล้วก็แบล็คเบิร์นโรเวอร์นะฮะทีเนี้ยเขาบอกว่าเคนนี่ดาวกริชนี่นะในห้องแต่งตัวนี่แทบจะฆ่าผมเลยเวลาผมทำอะไรผิดอ่ะ ผมจะต้องโดนหั่นเป็นชิ้นๆแน่นอนกับเพื่อนร่วมทีมคือเขาตะโคตะคอกแรงมากในห้องแต่งตัว แต่คุณเชื่อไหมเวลานักข่าวถามว่า ผมเป็นยังไงบ้างเขาไม่เคยตำหนิผมเลยนะ ได้แต่ support ผม เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้จัดการทีมทำแบบนั้นนะครับ คุณจะได้ความเคารพจากนักฟุตบอล แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้จัดการทีมทำแบบ TEN HAG ห้องแต่งตัวคุณมีปัญหาแน่ๆนะครับ นี่คือคำพูดของคริสตัน มันก็เลยคล้องจองกับแกรี่ลีนิเกอร์ครับลีนิเกอร์ก็คือเอ่อพิธีกร Match of the Day ของ บี บี ซี นะครับ แล้วก็ตำนานของเลสเตอร์นะครับลีนิเกอร์บอกว่าโพสต์อันนี้โพสต์อ่ะผมอ่านให้ฟังแล้วกัน เขาโพสต์ว่า so the manager can go public but the player cannot. Interesting. เฮ้ย ผู้จัดการทีมสามารถที่จะพูดออกสื่อได้เว้ย แต่นักฟุตบอลทำไม่ได้เว้ยเออน่าแปลกใจน่าสนใจดีเว้ย คือเขาก็เข้าข้างทางฝั่งของซานโชแหละครับว่า คนที่ออกมาโพล่งก่อนเนี่ย คือหัวหน้ามึง แต่ว่าลูกน้องออกมาบอกบ้าง เหมือนกับอยู่ดีๆบอสเรา คุณวีรพลทำงานได้ห่วยแตกมากเลยครับ แล้วป๊อปวีรพลโพสต์สวนกลับไปบอกว่า โอ้โห แต่ผมมีหัวหน้าที่ไม่ได้เรื่องอะครับ แล้วสุดท้ายกลายเป็น เอช อาร์ มาสอบสวนว่าแบบเฮ้ยทำไมพนักงานพูดถึงหัวหน้างานแบบนี้ โดยที่ลืมคิดไปว่า ก็หัวหน้างานมึงเริ่มก่อนเนี่ยอะไรแบบเนี้ย อันนี้เป็นคำพูดของแกรี่ลินิเกอร์ แล้วก็ทางฝั่งคริสตันนะฮะกลายเป็นกระแสตีกลับนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีหลายสื่อนะครับที่เขามองกันว่า เฮ้ย TEN HAG เหมือนธาตุไฟแตก นะครับ เพราะไม่เพียงแค่พูดถึงซานโชไม่ดี เขาโดนนักข่าวคนหนึ่งจี้ถามบอกว่า เอ่อ ทางฝั่งของแม็กไกวร์อีแวนเนี่ย ทำให้คุณแพ้ใช่ปะ เหมือนจี้ถามอ่ะเขาก็เอ่อ TEN HAG เขาบอกก็มีก็มีสิทธิ์นะครับเขาถือว่าเป็นนักเตะที่แย่ที่สุดในสนามเลยไหม TEN HAG บอกก็คุณตัดสินใจแล้วนี่ซึ่งผมก็เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมเห็นในสิ่งที่คุณเห็นอะ คือตอบแบบนี้ผมก็ตกใจเหมือนกันนะฮะป๊อปวีระพลก็ตกใจครับตอบแบบ เออก็ด่าแม็กไกวกับอีแวนไปในตัวโดยใช้คำพูดของนักข่าวไปด่าครับคนก็เลยบอกเฮ้ย TEN HAG มันพลาดไฟแตกปะวะ นะครับคนก็เลยเอาไปพูดถึงตอนที่เขาโดนโรนัลโดด่าว่าด่าว่าไม่ respect ตอนนี้ก็เลยแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเออ กระแสทุกกระแสผู้จัดการทีมโดนค่อนข้างเละเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับผมขอยกเรื่องอันโทนี่ไปเล่าพรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันจะ เลยเวลามากเกินไปแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่าอันโทนี่ผมขอไปดูไอ้เรื่อง สำนวนของตำรวจสอบสวนก่อนแล้วกันว่าเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขอไปดูข้อมูลแน่นๆก่อนนะอ่ะวันนี้เอาเรื่องซานโชแล้วก็วิธีแก้ ทางฝั่งของ ERIKSEN เมสันเมาส์แล้วก็โซเฟียนอัมราบัตนะครับ ช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมวันนี้เราได้กล่องนี้มา นี่กล่องที่เพิ่งจะมาอ่ะลองดูคลิปมาได้ผมเพิ่งยกมาเมื่อกี้นี่เลยนะครับก็คือเพิ่งจะมาจากประเทศอังกฤษเลยครับคุณผู้ชมครับมันคือล็อตใหม่ของผ้าเช็ดตัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คน pre-order เข้ามาเยอะมากๆนะครับกล่องนี้ได้มาเพิ่มอีกยี่สิบผืน ผ้าเช็ดตัวนะฮะขาวโบนะครับใครที่สั่งมาแล้วทักน้องผมก่อนได้เลยรู้สึกว่ามีประมาณแปดคนอีกสิบสองคนซื้อใหม่ได้วันนี้นะครับราคาเดิมครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นี่นะฮะในกล่องนี้สั่งเพิ่มได้เลยนะครับทีนี้ผมก็ to be fair ครับต้องยุติธรรมกับคนที่เคยทำโปรโมชั่นนี้ไปผมไปดูกระเป๋านะฮะกระเป๋ามันเหลือสี่ใบเพราะฉะนั้นสี่ท่านนี้ถ้าใครซื้อก่อนนะครับคุณจะใช้โปรโมชั่นเดิมจาก สัปดาห์ที่แล้วได้ก็คือซื้อผ้าเช็ดตัวหนึ่งซื้อกระเป๋าหนึ่งส่งฟรีนะครับกระเป๋า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผ้าเช็ดตัวหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแต่ถ้าซื้อหนึ่งอย่างเสียค่าส่งแปดสิบบาทนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเสื้อ Travel Manchester United เหลือน้อยนิดแล้วนะครับน้องทำรายงานมาให้นะตอนนี้ก็คือ ไซส์ S กับ เอ็กซ์ แอล เหลืออย่างละหนึ่งตัวถ้วน M กับ L เหลืออย่างละห้าตัวนะครับอันนี้ลดราคาจาก สองพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพราะฉะนั้นใครอยากได้ชิ้นไหนไลน์หาน้องผมได้เลย นะครับอ่ะประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันเรื่องอันโทนี่ยังมีเวลาคุยกันอีกเยอะบ๊ายบายขอไปสืบราชการลับมาก่อน